ตอนที่ 12 แผนที่เดินทางสันติภาพชายแดนใต้
เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ ร่วมเปิดพื้นที่รับฟังหลากหลายเสียงที่เรียกร้องสันติภาพ ท่ามกลางกระบวนการสร้างสันติภาพชายแดนใต้
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ โดยในวันนี้มีดิฉันรหณีจนารา เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ มาพร้อมกับคุณธิตินพโกมลนิมิ ผู้ประสานงาน เครือข่ายสื่อภาคประชาสังคมของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้รายการของเราเนี่ยจะมาพูดเรื่อง road map หรือแผนที่เดินทางสันติภาพโดยเน้นไปที่ทำไมเราจำเป็นต้องมี road map ของภาคประชาสังคมในสภาวะที่เรารู้สึกอึดอัดแล้วก็มีข้อถกเถียงมากนะคะถ้าเราติดตามข่าวสารกันอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีกระบวนการพูดคุยหรือกระบวนการสันติภาพเนี่ยแบบปิด มาหลายครั้งจนกระทั่งวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2556 เนี่ยที่มีการลงนามระหว่างรัฐไทยโดยสภาความมั่นคงกับตัวแทนของกระบวนการ BRN ที่ประเทศมาเลเซีย มันเป็นการเปิดฉากการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก่อนที่จะมาถึงการทำรถแมพภาคประชาสังคมเนี่ยค่ะช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีกระบวนการที่เราเรียกว่าการสร้างพื้นที่กลางสร้างสันติภาพจากคนในเนี่ยค่ะซึ่งเป็นการรวบรวมคนที่มีความคิดแตกต่างหลากหลายโดยมีภูมิหลังเนี่ยหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรมทั้งคนไทยพุทธคนจีนคนมุสลิมภาครัฐตัวแทนความมั่นคงและคนที่มีแนวคิดต่อต้านรัฐเนี่ยเข้ามาทำกระบวนการเรียนรู้เรื่องการจัดการความขัดแย้งร่วมกันเนี่ยเราเรียกชื่อย่อๆว่า IPP อะค่ะซึ่งคุณรอฮานีเนี่ยมีส่วนเริ่มต้นตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็มีส่วนอย่างสำคัญนะคะในการที่จะมาเชื่อมกับสภาประชาสังคมแล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคมอื่นๆเนี่ยผลักดันในการสร้างรถแมพสันติภาพนี้ขึ้นมา
ค่ะ จริงๆแล้วภาคประชาสังคมเองนี่นะคะ จากที่เราได้ทำวง IPP เนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ งานด้านกระบวนการสันติภาพ ซึ่งนั่นก็คือคุณโนเบิร์ตนะคะ หรือว่าดรโนเบิร์ตโรเบิร์ตนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีประสบการณ์จากพื้นที่ความขัดแย้งทั่วโลกเลยนะคะ เราก็ได้เชิญเขามานะคะ แล้วก็เขาเองเนี่ยก็เป็นนักวิชาการอาวุโสนะคะ ประจำสถานวิจัยความขัดแย้งแล้วก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ
The first reason one has to mention is that whenever peace processes are happening around the world, and right now there are about 20, 25 such processes underway, Most of them drag on for a long time.
อย่างที่ดร.โนเบิร์ตเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะดิฉันสรุปสั้นๆอย่างนี้ค่ะว่าความจำเป็นที่ต้องมีโรดแมปจากฝ่ายที่3หรือภาคประชาสังคมก็คือว่าประการแรกเนี่ยเมื่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเช่นในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อและเรื้อรังซึ่งต้องใช้ระยะเวลานานมากกว่าจะจบเอาเข้าจริงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะจบอย่างไรอันเนี้ยมันจำเป็นต้องมีโรดแมป ซึ่งมันจะเป็นถนนหรือเส้นทางที่ทำให้เราเนี่ยเห็นทางออกว่าความขัดแย้งเนี่ยจะเดินทางไปสู่ที่ไหนได้อย่างไรใช่ไหมคะการมีโรดแมปเนี่ยจะทำให้เห็นว่ากระบวนการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างนั้นเนี่ยใครทำอะไรบ้าง ทำอย่างไร สถานการณ์ขนาดนี้เนี่ยเราอยู่ในระหว่างการพูดคุยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ โรดแมปเนี่ยมีขึ้นได้ในสถานการณ์ที่มีการพูดคุยในฐานะการประคับประคองเพื่อไปให้สู่ข้อตกลงสันติภาพให้ได้
ส่วน เวลามีการพูดคุยระหว่างคู่ขัดแย้งหลักเนี่ยนะคะก็จะมีกลุ่มอื่นๆที่เขารู้สึกว่าเขาเองก็มีส่วนที่จะต้องไปมีส่วนร่วมในการพูดคุยนั่นก็คือว่าต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะช่วงชิงการมีอำนาจนะคะของแต่ละคนนะคะทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะมีข้อตกลงหยุดยิงนะคะเนื่องจากว่าฝ่ายรัฐบาลเองก็มองว่าถ้าหากว่ามีการคุยแล้วเนี่ยนะคะประชาชนเองก็เหมือนกับว่าเอ๊ะคุยก็นานแล้วนะคะเอ๊ะทำไมความรุนแรงมันก็ยังดำเนินอยู่จะทำยังไง
ในช่วงเริ่มต้นของการพูดคุยเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่าในแต่ละคู่ขัดแย้งเนี่ยจะมีมวลชนหนุนหลังฝ่ายรัฐไทยก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยฝ่ายขบวนการก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยหรือข้อเสนอที่เกิดขึ้นบนโต๊ะดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่มีการพูดคุยแล้วก็รัฐไทยแถลงข่าวเป็นระยะทางฝ่าย BRN วันดีคืนดีก็มี YouTube ออกมาดังนั้นกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างบรรยากาศสันติภาพที่จะทำให้กระบวนการนี้เดินต่อไปได้หรือไม่ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่มันไม่เป็นความจริงหรือว่าเป็นมายาคติที่ทุกคนแบบ เรียกร้องกันมากเลยว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการพูดคุยแล้วเนี่ยความรุนแรงต้องยุติเลย อันเนี้ยดร.โนเบิร์ตเนี่ยจะอธิบายได้อะค่ะว่า ในข้อเท็จจริงเนี่ยความรุนแรงกับกระบวนการสันติภาพเนี่ยต้องเดินไปได้ไปด้วยกันนะคะ
Well, that point also brings me to the very remarkable observation, surprising observation for many, That at the beginning of peace processes, often violence
ข้อสังเกตหนึ่งของดร.โนเบิร์ตที่ศึกษากระบวนการสันติภาพในหลายพื้นที่ความขัดแย้งทั่วโลกเนี่ยก็พบว่าในจุดเริ่มต้นเมื่อเข้าสู่กระบวนการสันติภาพหรือเข้าสู่กระบวนการพูดคุยเนี่ยในช่วงแรกความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นหรืออย่างน้อยๆเนี่ยความรุนแรงก็ไม่ลดลงอันนี้เป็นธรรมชาติของกระบวนการสันติภาพที่ความรุนแรงกับเรื่องสันติภาพเนี่ย จะแข่งขันกัน ยกตัวอย่างเช่นประเทศแอฟริกาใช่ไหมคะ3 ปีแรกที่เขาเข้าสู่กระบวนการสันติภาพเนี่ยความรุนแรงพุ่งขึ้นสูงถึง3 เท่า จนกระทั่งปีที่4เนี่ยความรุนแรงถึงลดลงนะคะดังนั้นเมื่อกลับมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พอริเริ่มเข้าสู่กระบวนการพูดคุยเนี่ยแล้วเราคาดหวังให้ความรุนแรงลดลงทันทีนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความคาดหวังที่ไม่เป็นความจริงและจากการศึกษาของดร.โนเบิร์ตเนี่ยค่ะกระบวนการสันติภาพส่วนใหญ่จะใช้เวลาเนี่ยโดยเฉลี่ย 5-6 ปี
ค่ะดร.โนเบิร์ตนะคะก็ได้ บอกแล้วนะคะว่าความขัดแย้งทั่วโลกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ104แห่งนะคะซึ่งมี41แห่งนะคะที่ ใช้หรือว่ายุติความรุนแรงเนี่ยนะคะด้วยข้อตกลงสันติภาพนะคะแล้วก็มีอีก41แห่งด้วยกันนะคะก็มีการทำโรดแมพสันติภาพด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะเหมือนกับพื้นที่บ้านเรานะคะที่กำลังทำโรดแมพกันอยู่นะคะแล้วก็มี4แห่งด้วยกันนะคะที่อยู่ระหว่างการแก้ไขนะคะ9แห่งนะคะที่มีการยุติด้วยกองกำลังเช่นที่ศรีลังกานะคะก็มีการยุติด้วยกองกำลังนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามีอีก50แห่งด้วยกันนะคะก็อยู่ในระหว่างการแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่รู้ว่าทิศทางจะไปในทางไหนนะคะ
คุณโนเบิร์ตพูดข้างต้นนะคะว่าแล้วใครเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างแผนที่เดินทางสันติภาพหรือโรดแมพเนี่ย ทำด้วยกันได้3แบบค่ะคือแบบแรกเนี่ยก็คือคนนอกเข้ามาทำเลยใช่ไหมคะอย่างเช่นอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็ มีอเมริการัสเซียแล้วก็สหประชาชาติ UN แล้วก็รวมทั้ง EU สหภาพยุโรปเนี่ยที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งเลยเนี่ยเป็นคนเสนอดังนั้นแบบที่2การริเริ่มทำรถแมพเนี่ยมาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของคู่ขัดแย้งนั่นแหละเป็นคนเสนอขึ้นมาแต่ทีนี้ก็จะมีปัญหาอีกว่าแล้วจะทำอย่างไรให้อีกฝ่ายยอมรับข้อเสนอของอีกฝ่ายหนึ่งหรือแบบที่3คือภาคประชาสังคมในพื้นที่คนในของความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาร่วมกันทำรถแมพขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมจากคนในแล้วก็เสนอให้ทั้งสองฝ่ายทำซึ่งของปัตตานีหรือพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยค่ะกำลังเข้าสู่ร่องรอยอันนี้อยู่ซึ่งสภาประชาสังคมแล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคมเนี่ย ได้รวมตัวกันเนี่ยประมาณ 15 ถึง 30 องค์กรเนี่ยค่ะ ทำรถแมพตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนาวันที่ 8 มิถุนาแล้วก็มาเสร็จเอาวันที่ 12 มิถุนาแล้วก็ให้ดร.ศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีซึ่งเป็นนักวิชาการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้หนึ่งในตัวแทนการพูดคุยสันติภาพในฝ่ายรัฐไทยเนี่ยเป็นคนถือไปให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยในการพูดคุยรอบที่ 4 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะส่วนความก้าวหน้าของเรื่องนี้เป็นยังไงการพูดคุยต่อไปจะเดินต่อไปได้หรือไม่เนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะได้คุยกับดร.ศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีนะคะในฐานะตัวแทนที่เข้าไปพูดคุย
โรดแมพเนี่ยมันพยายามจะตอบโจทย์ของ อนาคตนะของการเคลื่อนไหว สันติภาพเนี่ย ที่จะให้ภาคประชาสังคมเนี่ยได้เข้ามามีส่วนในกระบวนการ ในขั้นตอนต่างๆนะในแง่ของการที่จะหนุนเสริมนะฮะ เราก็ไม่ได้เรียกร้องให้ เราไปมีส่วนร่วมไปจัดการโดยตรงในเรื่องของเป็นผู้เจรจาอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราคิดว่าข้อเสนอของ BRN เนี่ย1ใน 5 ข้อที่เสนอขึ้นมาเนี่ยก็ข้อเสนอให้ มีผู้สังเกตการณ์มีสักขีพยานที่เป็นOIC หรือว่าประเทศอาเซียนแล้วก็ NGO หรือภาคประชาสังคมเนี่ยนะในส่วนนี้เราสามารถที่จะเข้าไป มีส่วนได้นะคือว่าเน้นย้ำให้ในรถแมพเนี่ยคือว่าให้รัฐบาลนะฮะมีแผนเตรียมการเป็นขั้นเป็นตอนใช่ไหมว่า มีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย ต่อไปจะมีการดำเนินการในขั้นของการเจรจาหรือว่าตกลงกันอย่างไรนะฮะให้มีแผน มันก็เป็นไทม์ไลน์ด้วยนะฮะ6 เดือนหรือ1 ปีหลังจากนี้ไปเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่า roadmap เนี่ยมันจะต้องอาศัยแผนที่เดินทางให้ชัดเจนด้วยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยข้อวิพากษ์วิจารณ์ก็คือว่าทางคณะผู้แทนของรัฐบาลเนี่ยอาจจะยัง ในส่วนนี้ยังขาดอยู่นะครับนะฮะเราก็เลยพยายามเสนอนี้ขึ้นไปให้มีการเตรียมการให้ดีขึ้นนะครับนะฮะประเด็นข้อเสนอหรือว่าข้อเรียกร้องของทาง BRN นะ ที่เกิดขึ้นในตอนหลังเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่13มาเนี่ยหลายๆประเด็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ เรื่องที่เราเสนอประเด็นที่เราเสนอขึ้นมาด้วยนะครับตัวอย่างเช่นเรื่องของการ ยุติความรุนแรงหรือว่าการ ถอนกำลังทหารที่มาจากนอกพื้นที่อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งส่วนพวกนี้เป็นประเด็นที่เราก็เสนออยู่นะฮะว่าเป็นข้อเรียกร้องของประชาชนในเรื่องของการที่จะทำยังไงที่จะมีเงื่อนไขในการยุติความรุนแรงหรือลดความรุนแรงให้ได้ หลายอย่างเนี่ยของข้อเสนอที่ทาง BRN เสนอเนี่ยผมคิดว่าเขาได้ศึกษาจากโรดแมพของทางภาคประชาสังคมนะฮะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งทางส่วนของ BRN เองเขาก็คงจะมีการศึกษา มีการเก็บข้อมูลของตัวเองในพื้นที่ด้วยนะฮะมาประกอบก็ในสิ่งที่เสนอมาเป็นข้อเสนอของเขาเนี่ยนะฮะในตอนหลังเนี่ย คิดว่าเขาคงอาศัยจากการศึกษาจากโรดแมพที่เราเสนอไปนี่แหละครับขั้นต่อไปผมเชื่อว่าณถึงจุดนี้นะฮะหลังจาก ช่วงการ ข้อตกลงเรื่องของการยุติความรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ย สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปอีกเราก็น่าจะทำโรดแมพหรือว่าแผนที่เดินทางแล้วก็ สร้างแนวคิดข้อเสนอใหม่ๆให้กับกระบวนการสันติภาพด้วยเช่นเดียวกันนะนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำในขั้นนี้นะครับนะในตอนนี้
ก็จริงๆแล้วระหว่างที่มีการพูดคุยเนี่ยมันจะมี2กลุ่มด้วยกันนะคะก็คือ1เนี่ยผู้กังขาใช่ไหมคะเราจะเป็นผู้กังขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะสนับสนุนก็คือก็จะมีหลายๆกลุ่มนะคะแต่ดิฉันก็ขอเป็นผู้สนับสนุนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วดิฉันก็อยากจะบอกนะคะว่าช่วงที่มีการพูดคุยเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันจะมีกลุ่มที่แบบไม่เห็นด้วยเขาเรียกว่าผู้กังขานะคะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราเจอกลุ่มนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามโน้มน้าวเนี่ยให้เขามาเข้ากลุ่มเรามาคุยกับเขาให้เขาเข้าใจว่าอะไรคือผลประโยชน์ในการสร้างสันติภาพหรือว่าถ้าคุยแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะอันที่สองก็คือว่าสปอยเลอร์หรือว่าคนที่แบบว่าไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยจ้องที่จะทำลายอย่างเดียวซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับเขาก็ได้หรือว่าทำยังไงให้เขาเนี่ยนะคะไม่มีความชอบธรรมนะคะในการที่จะอยู่ในสังคมนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าสมมติว่าเราต้องการให้เกิดสันติภาพในบ้านเราหรือว่าเรา จริงๆเราก็เบื่อแล้วก็ระอากับความรุนแรงแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมา ร่วมกันนะคะสนับสนุนให้เกิดสันติภาพหรือว่าจะทำยังไงให้การพูดคุยเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะคุณทิตินพคะตอนนี้ก็เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ ดิฉันทิตินพ โกมลนิมิ
และดิฉันรหณีจินาราต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนพลังผู้หญิงเพื่อสันติภาพโดย เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ มูลนิธิเอเชีย ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม